สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิมครับ คาร์บอลคุณมั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมัตมี ค่ำคืนวันอังคารนี้ เรามีมาฝาก สอง อี พี อี พี หนึ่ง สอง คู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อี พี สอง สอง คู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ว่าตามนี้เลย รบกวนติดตามทั้ง สอง อี พี ด้วย มาเริ่มต้นกันที่ อี พี หนึ่ง คู่แรกนาโปลีกับเอซีมิลาน เชลซีกับเรอัลมาดริด ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป นาโปลีกับเอซีมิลาน เป็นเกมเลกสองนะ ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแข่งขันกันตอนตีสองเช่นเคย นาโปลีต่อครึ่งคุมลูกลบห้า เป็นที่ทราบกันดีครับ เกมแรกแรกเอซีมิลานเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีมาได้ก่อน หนึ่งศูนย์ ถามหารูปเกมเป็นยังไงก็ต้องบอกว่าการครองเกมการครองบอลการเข้าทำ นาโปลีดีกว่าเอซีมิลานทุกอย่าง เพราะนาโปลีเดินเกมรุกเข้าใส่ในขณะที่เอซีมิลานเน้น จังหวะรับและโต้ แต่เมื่อโต้สำเร็จได้ประตูขึ้นนำเอซีมิลานก็หันไปรับล้วนๆรับล้วนๆเน้นผลการแข่งขันจบด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ เลย ก็ชนิดที่ว่านาโปลีโดนใบแดงเหลือ สิบ ตัว โดยธรรมชาติถ้าเห็นคู่แข่งเหลือ สิบ ตัวเรานำ หนึ่งศูนย์ จะต้องพยายามเดินเกมรุกเข้าใส่ถูกไหม เพื่อจะเพิ่มสกอร์เป็น สองศูนย์ ครองความได้เปรียบมากขึ้นในเกมเกมเลขสองที่จะมาเยือนนาโปลีแต่เอซีมิลานไม่นะ ไม่เลย นาโปลีหายไปหนึ่งตัวเหลือสิบตัวเอซีมิลานเล่นเหมือนเดิม และก็ยังเป็นนาโปลีบุกเข้าใส่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ลงไปกองกัน แปดเก้า ตัวหน้าประตู แสดงให้เห็นว่าเอซีมิลานเองก็มั่นใจครับว่าเกมเยือนวันนี้ เอซีมิลานจะหยุดนาโปลีอยู่ จะใช้เทคนิคเน้นรับนี่แหละ อิงผลสกอร์นัดแรก หนึ่งศูนย์ ผ่านเข้ารอบ แน่นอนครับ นาโปลีไม่มีอะไรนอกจากการเดินเกมรุกเข้าใส่สถานเดียว นะ เพื่อหวังที่จะเอาชนะคืนให้ได้ เพียงแต่ว่าเกมนี้จะดีหน่อยตรงที่เล่นเกมรุกในบ้านตัวเอง ผลงานโดยรวมจริงๆแล้ว ก็เป็นเกมที่แทบไม่ต้องดูผลงานโดยรวมอะไรกันมากมายเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเกมใหญ่ระดับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกสองมันตัดสิน มันหมายถึง โอกาสที่จะเข้าไปถึงนัดชิง หมายถึงเงินที่จะเข้ามามากมายมหาศาลเหลือเกิน มากมายจริงๆ ก็คิดดูเอาแล้วกันนะ รอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ย รายได้ของทีมที่เข้ามาในรอบนี้ ได้มากกว่าทีมที่คว้าแชมป์ยูโรปาลีกด้วยซ้ำไป คิดดูว่าถ้ารอบสี่ทีมมันจะมากขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ทุกทีมฝันและปรารถนามากๆในการที่จะประสบความสำเร็จในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาจจะไม่ได้มองถึงแชมป์แต่เพียงแค่เข้ารอบลึกๆก็ทำให้การเงินของสโมสรมั่นคงขึ้นได้ และในเกมลีกล่าสุดทั้ง เอซีมิลานและนาโปลี ต่างก็โรเตชั่นทีมลงเล่น จนส่งผลให้เสมอทั้งสองทีม เพื่อจะนำแกนหลักทั้งหมดทั้งมวล มาลุยกันในเกมเลกสองที่บ้านนาโปลีเกมนี้ สถิติการเจอกันก็บอกแล้วครับว่าก้ำเกิดครับสองทีมนี้เจอกันมาอยู่แล้วศึกสายเลือด นะเอซีมิลานชนะสามนาโปลีชนะสองก็ว่ากันไป สิ่งที่สำคัญจริงๆครับ ก็คือเจ้าทั้งห้าราย ส่องพูดูแฮนดิแคป รอบที่แล้วเกมคู่นี้เล่นในบ้านเอซีมิลาน เจ้าชี้เอซีมิลานชัดๆแจ่มๆนะต้องบอกเลยว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อสัปดาห์ก่อน ทั้งวันอังคารทั้งวันพุธ นะและรวมไปถึงยูโรป้าด้วยเนี่ย ยูโรป้าแล้วก็ ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก บอกเลยว่ากินเต็มทุกวัน นะกินเต็มทุกวัน ก็หวังว่าสัปดาห์นี้เลขสองมันจะยังเป็นอย่างนั้นนะหวังจริงๆ และเกมคู่นี้สองพูแล้วเจ้าเลือกนาโปลี ห้าลายปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนขึ้นสามลงสองหลักๆคือเลือกนาโปลีเอาชนะคืนได้ แฮนดิแคปขึ้นครึ่งลูก จ่ายทางฝั่งบอลต่อลดลงหมดเลยทั้งห้าราย บอลรองปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้น คู่นี้แฮนดิแคปนี้เลือกนาโปลี ก็วางใส่ต่อนาโปลีครับ เป็นทีเด็ดตัวนั้นสุดสิบดาวครับ นะตามภูตามแฮนดิแคปนะครับเชื่อว่า วันนี้จะเป็นวันของนาโปลีบ้างในการที่จะเอาชนะเอซีมิลานคืน และโอกาสที่กินเต็มก็มีด้วยถ้าเม็ดแรกมา เม็ดสองก็มีลุ้นยาวๆอยู่นาโปลีครับ นะสิบดาวตัวแรกนะครับใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ คู่ต่อมาครับ เช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคปเชลซีกับเรอัลมาดริด แล้วก็แข่งขันกันตอนที่สองเหมือนกัน เรอัลมาดริดบุกมาต่อบวกสิบนะต่อบวกสิบต่อแค่น้ำ เชลซีกับเรอัลมาดริดนะครับเกมแรกในบ้านเรอัลมาดริดเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์ครับเพราะคนก็วางใส่ต่อเรอัลมาดริดกันทั้งโลก ไม่มีใครกล้าสวน นะทางใครสวนก็หงายท้องไปครับ เพราะว่าดูแล้วตามทรงยังไงแล้วมาดริดก็มา เหตุผลสำคัญ ก็เพราะทางเชลซีเองนั่นแหละที่ฟอร์มยัง บอกไม่ถูกอ่ะมัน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 ดูไม่โอเคอ่ะทั้งจริงแล้วพวกเขาก็มีจังหวะ ที่จะยิงประตู เอ่อชดเชยได้นะแต่ก็ยังไร้ความเฉียบขาดเฉียบคม และการเล่นตลอดทั้งเก้าสิบนาทีก็ ดีสิบนาทีแย่สิบห้านาทีคือมัน มันไม่ประติดประต่อเหมือนเหมือนทีมที่มันไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันอ่ะ แล้วจนถึงตอนนี้หลังจากเปลี่ยนกุนซือเป็นแฟรงค์แลมพาร์ด เชลซีก็แพ้มาสามเกมติดนะ ขนาดล่าสุดคิดว่าจะมาได้นะครับเปิดบ้านนำไบรตันก่อน หนึ่งศูนย์ แต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดครับความที่ไม่มีสมดุลในเกม ก็แพ้กับไบรตันคาบ้านไป สองหนึ่ง วันนี้เจอกับเรอัลมาดริด เงื่อนไขเดียวคือเชลซีจะต้อง บุกเอาชนะเรอัลมาดริดให้ได้คือเปิดเกมรุกเข้าใส่อ่ะ ส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยขอแค่ไม่แพ้ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเกรงว่ามันจะมันมันจะสลับด้านกันเลยนี่ มันจะกลายเป็นเรอัลมาดริดบุกเข้าใส่หรือเปล่า เพราะเชลซีบอกแล้วว่าลูกเกมไม่ปฏิปต่อ และลูกเกมแบบนี้เดินเกมรุกเข้าใส่เรอัลมาดริดนี่ถ้าโดนสวนก็มีโอกาสหงายเหมือนกันนะ ก็เป็นเกมที่ยัง มีเงื่อนไขสำคัญอยู่คือทีมหนึ่งต้องชนะอีกทีมหนึ่งต้องไม่แพ้ คล้ายๆ เหมือนในดีกว่าใช้คำว่าเหมือนเหมือนนาโปลีกับเอซีมิลานนั่นแหละ ก็อย่างที่ทราบครับว่าเกมแรกชนะ สองศูนย์ และมาดริด เชลซีก็ กลับมาในลีกแล้วก็แพ้อีกนะทำให้ห้าเกมหลังนี้เชลซีไม่ไม่ชนะเลย แล้วก็เสมอแค่หนึ่งแพ้ไปสี่ ในขณะที่เรอัลมาดริด ก็ยัง ดูดีนะ พวกเขายังชนะสี่เกมจากห้าเกมห้าเกมแพ้ไปแค่เกมเดียว ชนะในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วกลับไปเล่นในลีกก็ยังชนะคาร์ดิฟอีก เพราะว่าในเกมลีกเนี่ยเรอัลมาดริดยังต้องเน้นนะ ใช้คำว่ายังต้องเน้นนะ แต่ไม่ได้เน้นที่จะแย่งแชมป์จากบาร์เซโลนา เรอัลมาดริดที่ต้องเน้นในเกมลีกเพราะเรอัลมาดริด จะต้องพยายามมีอันดับ มีอันดับและคะแนนในตารางที่อยู่เหนือกว่าแอตมาดริด ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนี่คือเงื่อนไขของแฟนบอลครับ นี่คือเงื่อนไขของศักดิ์ศรีสโมสรครับ มันอารมณ์ อารมณ์หนัก หนักหน่วง อารมณ์มาหนึ่งแมนยูลิเวอร์พูล คือถ้ามันมีมีเอ่อมีอันดับกันอยู่เนี่ย ใครจบด้วยอันดับที่เหนือกว่าเนี่ยถือว่า คุยข่ม คุยข่มแฟนบอลอีกทีนึงได้ แล้วฝรั่งเขาถือกันมากใส่กันหนักเวลาแซวแซวกันแรง นะด่ากันแรง นะครับประมาณนี้เพราะนั้นเลยแอตมาดริดก็เลยยังเน้นในเกมลีกอยู่แต่บอกเลยว่าเน้นแค่ ไม่ให้แอตมาดริดแซงหน้าพวกเขา นะไม่ให้แอตมาดริดแซงหน้าพวกเขาเท่านั้นนะครับส่วนเรื่องลุ้นแชมป์เนี่ยคงเป็นบาร์ซ่านั่นแหละ การเจอกันของเรอัลมาดริดกับเชลซี ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีละสองครั้ง เสมอหนึ่งครั้งก็โดยรวมแล้วสถิติเก่าๆนี้ก็มีความสูสีกันอยู่นะ เป็นแต่ว่าณเวลานี้นาทีนี้ตอนนี้เชลซีมันมันยังไม่ใช่อ่ะนะ สองพูดูแฮนดิแคปวันนี้ตัวพูเจ้าทั้งห้าราย ก็ดูเหมือนว่าพวกเขา จะเชื่อใจเรอัลมาดริด โอกาสที่จะเอามามาชนะในเกม เลขสองนี้ซ้ำเนี่ยมีความเป็นไปได้ เพราะในช่องเรอัลมาดริดมีสี่ สี่ต่อหนึ่งนะที่ปรับราคาลดลง ในขณะที่เราจะเห็นว่าโอกาสเสมอกับโอกาสเจ้าบ้านเชลซี สี่ต่อหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นการปรับราคาเพิ่มขึ้น นะ แฮนดิแคปในราคาเรอัลมาดริดต่อบวกสิบ ก็จะเห็นว่าในช่องเรอัลมาดริด เจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาลดลง เรทก็จ่ายอยู่มา หนึ่งจุดเจ็ด ในขณะที่เจ้าบ้าน กองขึ้นสามลงสอง เพราะนั้นหลักๆตัวพูตัวแฮนดิแคป ยังคงยืนยันนอนยันนะครับว่า เรอัลมาดริดดูดีกว่าในเกมนี้มีโอกาสชนะมากกว่าทั้งตัวพูตัวแฮนดิแคป เพราะนั้นจากข้อมูลเบื้องต้น นะครับ อาจต้องรวมถึงรูปเกมในสนามและสิ่งที่มันเป็นอยู่ตามสถานการณ์ที่เราทราบกันดี รวมไปถึงข้อมูลสำคัญคือตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจราชันชุดขาว วางใส่ต่อเรอัลมาดริด เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว ตัวที่สอง ของ อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ เพราะนั้นผมสรุปเลยนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองคู่ ใน อี พี หนึ่ง คู่แรกนาโปลี กับ เอซีมิลาน นะ ไว้ใจนาโปลีครับกลับได้กลับมาได้เกมนี้ คู่ที่สองเชลซีกับเรอัลมาดริดยังคงเป็นเรอัลมาดริดครับจะบุกมาย้ำแค้น ส่วน อี พี สอง เดินแชมเปี้ยนชิพจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับฟังครับ